วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันอังคารค่ะ มาเล่าฝันจ้า ฝันอีกแล้ว <laughs> ฝันอีกแล้ว <coughs> ฝันเมื่อคืนค่ะ สิมาเล่าฝันว่าเมื่อคืนฝัน อ่า ฝันว่าได้ไปบ้าน เหมือนอยู่บ้าน บ้านเก่าอะค่ะ บ้าน อ่า ปู่ย่า แล้วก็มี อั่น มีเด็กน้อยหลายหลาย เด็กน้อย บัดนี้ อั่น เหมือนเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านเก่า แล้วมีพวกปลาหมึก ปลาแห้งอิหยังจั่งซี้น่ะจ้ะ ทีนี้ก็เลยสิตีเป็นเลข ก็สิตีเป็นเลขมื้อนี้เนาะ สิตีเป็นเลขมื้อนี้ บ้านเก่า บ้านเก่า ค่ะ ค่ะ เลขฝันมื้อนี้เพื่อนำโชคนะคะ มื้อนี้ก็สิมี อ่า ห้าเจ็ดเก้า สามตัว แล้วก็เก้าสองแปด สามสามเจ็ด แปดเก้า ห้าแปด สามสาม ห้าศูนย์ สองแปด อันนี้สองตัวเดี๋ยวเปิดประตูให้ให้ลูกชายก่อนค่ะ ลูกชายเรา พอดีลูกลูกชายนอนอยู่นะแม่ย่านะคะ <laughs> มานอนบ้านแม่ย่าบัดนี้ พอแม่ย่าบ่อยู่แม่ย่าไป อั่น เพิ่นมัก อ่า ไปบาร์ยามเช้านะคะ เพิ่นก็สิไปบาร์แล้วก็หมาอยู่อยู่คนเดียวเพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นก็ร้องหา หาคน เอิ้นคน ค่ะ เลขฝันนำโชคมื้อนี้นะคะ สามตัวก็สิมี อ่า ห้าเจ็ดเก้าค่ะ เก้าสองแปด สามสามเจ็ด แปดเก้า ห้าแปด สามสาม ห้าศูนย์ แล้วก็สองแปดค่ะ อ่ ฝันเกี่ยวกับอยู่แต่บ้านเก่า อั่น ตัวนี้ค่ะ สามสาม นี่เด้อค่ะ สามสาม สามตัว สามสามเจ็ด กับเก้าสองแปด เลขสามตัวบ่มีหลายดอกมีอยู่สาม สามคู่ สามทีมค่ะ เลขสามตัวมีอยู่สามทีม มีห้าเจ็ดเก้า เก้าสองแปด สามสามเจ็ด สามตัวดาเลนนะคะมื้อนี้ แล้วก็แปดเก้าสองตัวนะคะ แปดเก้า ห้าแปด สามสาม ห้าศูนย์ สองแปด เข้ามาแล้วขอหัวใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ เลขฝัน มื้อนี้ข้อยคิดว่าน่าสิมาสิเน้นตัวนี้ค่ะ สามสาม ตัวมักมื้อนี้นะคะ สามสาม สามตัวก็มักหมดซุอันเลย สามตัวมักอยู่ มักหมด ลงไปเลยค่ะ สามตัว ทุก ทุกสามตัวนี่ ลงไปโหลดสามน้อยนี่ สามสามลงทุกน้อยค่ะ สามสามลงทุกน้อย ห้าเจ็ดเก้า เก้าสองแปด สามสามเจ็ด แปดเก้า ห้าแปด สามสาม ห้าศูนย์ สองแปด ถ้าเกิดเข้ามาบ่ทันก็สิปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้า ถ้ามักก็ตาม บ่มักก็ผ่าน คือเก่าจ้า ให้ด้วยใจนะคะ ฝันก็สิมาเล่า แต่ก็บ่รู้ว่าสิไปตกไสนะคะ แต่ว่าก็สิเป็นเลขนำโชค ก็อาจสิได้โชคไปนำกันนะคะ ถ้าฝันดี คิดว่าฝันดีนะ ฝันเกี่ยวกับปลาอีกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เป็นปลา ปลาแห้ง ปลาแห้ง ปลาตากแห้งนะคะ แต่ว่าที่ ที่แน่ๆคือเฮ็ดอยู่บ้านเก่านี่ คิดว่าตัวเนี้ย สามตัว สามสามเจ็ด กับสามสาม คิดว่าตัวนี้ ตัวนี้สิ สิ สิ สิมาทุกน้อยนี่ สิมาจักน้อย น้อยใดน้อยหนึ่ง ถ้าบ่มักหลายตัวค่ะ บ่มักเลขหลาย บ่มักเลขข้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มื้อนี้มีห้าคู่นะคะ เลข บ่มักหลายก็เน้นสามสามค่ะ เน้นสามสามไปทุกหน่วยเลย นี่ สามสาม แต่ว่าสามตัวให้เอาทุกตัว ให้เอาทุก ทุกทีมเลยค่ะ สามน้อยเอาทุกทีมเลย ขอให้แตกนะคะ มื้อนี้ขอให้แตกสามตัว มื้อนี้ขอให้ปัง ผู้ใดตามบ่ขอให้ปัง ขอให้รวย ขอให้แตกสามตัวนะคะ มื้อนี้ขอให้มันๆ ขอให้เฮงๆไม่ขาดทุนนะคะทุกคน มื้อนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าชอบก็ตาม บ่ชอบก็บ่ต้องตามนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ ขอบคุณค่ะ สำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็รับชม ที่เบิ่งว่าเบิ่งก็ขอให้ติดตามก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย